สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้านค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะปากับอาจารย์ก็มา
แล้วก็ ครับผม
บุก
นะบ้าน
โรงเรียนอนุบาล
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ สีส้มเชียว
ใช่
ค่ะ มาบ้านของคุณเล็กซี่ขยี้ดารา
โอ้เป็นผู้จัดรายการนะเป็นดีเจเป็นพิธีกรอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
รู้สึกว่าเขาจะทำงานหลายอย่างมากใช่ค่ะ
ชื่อเสียงค่อนข้างหลายอย่างนะครับ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าฉายาเขาได้ยังไง แล้วเขาเคยขยี้ใครมาก่อนหรือเปล่า
อืม <laughs> เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวต้องไปพบเขาเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือบ้านเขาเราอยู่หน้าบ้านเขาเรียบร้อยไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เข้าไปเลยดีกว่าเนอะ
นะครับพร้อมกัน ใช่ ครับผมครับตามกันมาครับผม
ค่ะ
อ่าโอเคตอนนี้เราเข้าสู่เฉลียงต้อนรับแล้วนะครับ นะ
น่ารักเนาะ
ใช่แล้ว แล้วก็เธอมีบอกเจ้าของบ้านยังว่าเราจะมา
ชอบ แอบบอก
อ๋อแอบบอกไงงี้ต้องค่อยๆย่องเข้าไปเดี๋ยวเขาจะตกใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ยเรามาขนาดนี้เสียงดังขนาดนี้เพราะว่าหนูน่าเขาน่าจะรู้แล้ว
เนอะ เออ ใช่ไหม
ฮัลโหล
สวัสดีอาจารย์สวัสดีน้องปลา
สวัสดีค่ะ
เอามาได้ไงเนี่ยใครเปิดประตูให้เข้าบ้านนะมาเองเหรออ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้
เราก็อยู่เขาเรียกเบื้องหลังการถ่ายทำจริงๆนะแอบมาดูว่าพี่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้เล็กซี่กำลังนั่งเขียนข่าวด้วย
อ๋
อ๋อเรา
นั่ง
อ
ก็แอบเห็นพอดีเลย
ใช่ไหม
แอบเห็นพอดี
ใช่แล้วพระเอกก็
นะ คือใคร
อุ๊ย มัน
เอ
โอ้ย
รุนแรงเลย
อ
ต้องรอนิดนึงน้องปลาเพราะว่าข่าว
ค่ะ
เออ
นี้มันจะเป็นข่าวดังมาก
ค่ะ
อืม
ตอนนี้พี่เล็กซี่กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่แล้วก็กำลังจะ พิมพ์อาจารย์อย่างเงี้ยก็คือกำลังเขียนด้วย
พิมพ์เนาะแล้วก็ อ๋อโอ้วันนี้ไหนๆมาบ้านของเขาเรียกว่าผู้อยู่ รู้ลึกนะเรื่องจริงเลย
อ
ใช่มีเรื่องจะ
ของดารา
ืม
ถามพี่เล็กซี่หลายอย่างมาก
หลายอย่างมาก
จ้ะ
เลย
เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาดูในเรื่องราวของฮวงจุ้ยด้วยนะครับโอ้แสดงว่าวันนี้ได้ความรู้สองเด้งเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ
นะครับนะเดี๋ยว้นี้ต้องหามุมนั่งคุยกันยาวๆดีกว่าเนาะ
ถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์อยากรู้เรื่องดาราไหมครับ
<laughs>
<laughs> เราจะคุยกันตรงนี้ดีหรือว่าเราจะไปหาที่นั่งคุยดีกันแบบว่า
เออ หาที่นั่งก่อน
อย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตนั่งพื้นแล้วกันนะ
ยาวๆเลย โอเคค่ะ
ว่า
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่อีกมุมนึงในบ้านของพี่เล็กซี่ก็ให้พี่เล็กซี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ ชื่อเล็กซี่ขยี้ดารานะครับ หลายคนจะรู้จักกันดีในนามของการเป็นนักข่าวบันเทิง นอกจากการเป็นนักข่าวบันเทิงแล้วก็เป็นพิธีกรรายการด้วย แล้วนอกจากนั้นยังได้มีโอกาสไปเล่นละครเรื่องมาดามดันเพิ่งจบไปเพิ่ง
อืม
on air จบไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครอีกหนึ่งเรื่องคือรักนี้เจ๊จัดให้
อ๋อโอ้โห ดังมาก อืม
ใกล้ on air แล้วก็มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง
อ๋อค่ะ
ภาพยนตร์เรื่อง
อืม
รักสุดจิ้นฟินสุโค่ยอันนี้คือภาพยนตร์ที่ร่วมงานกับมาโคโตะ
นะครับ
อ๋อ
นะฟังแค่ชื่อแต่ละเรื่องนี้ก็อยากดูเลย
ค่ะโอ้หลายเรื่องเอาใช่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยดีกว่าทำไมพี่เล็กซี่ถึงชื่อเป็นเล็กซี่ขยี้ดารา
คือต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยชื่อเล็กเฉยๆก่อนแล้วพอ
ค่ะ
อืม
เข้าวงการเนี้ยพอคนมันก็ซ้ำกันมีเล็กเล็กเล็กอะไรต่างๆนานา
อ๋อหลายเล็กเล็กเยอะ
ค่ะ
แล้วพอด้วยความที่เรามีโอกาสได้ไปจัดรายการวิทยุ
มาก
ค่ะ
ก็เลยทางดีเจ
อืม
ข้างๆดีเจคู่หูกันเขาก็เลยบอกว่าแกต้องมีฉายานะแกต้องมีชื่ออะไรสักชื่อหนึ่งเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเกี่ยวกับดาราเราจะอะไรดีเล็กซี่เมาส์ดาราไหมหรือว่าเล็กซี่เจาะดาราอะไรอย่างนี้ก็คิดไปต่างๆนานาสุดท้ายมาจบตรงคำว่าขยี้
อื ม อื ม
ขยี้ดารา
ดาราเพราะว่ามันดูรุนแรงดี
อืม
ค่ะ
คำว่าขยี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปได้กับเขาหรือไม่มีอะไรกับเขาแต่คือหมายความว่าเราเนี่ยก็คือ
ว้าว ค่ะ
ไปเจาะข่าว
มีโอกาสสัมภาษณ์เจาะข่าวเขาหรือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปทำให้เขาถึงขั้นร้องไห้
โอ้โห
โอ้ยแรงขนาดนั้น
ก็หลายคน
เคยมี
ก็มีค่ะ
แล้วเหมือนกันครับก็คือที่ร้องไห้เพราะเราก็รู้สึกผิดหรือบางคนที่บ้านแตกเพราะเราก็รู้สึกผิดมันก็คือหน้าที่มันก็คืองานที่เราต้องนำเสนอ
เหรออืม ใช่
อื
ถ้าเกิดทุกคนทำแต่สิ่งดีๆ
ม
เรื่องดีๆ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เดี๋ยวเข้าเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ก็คือคุณเล็กซี่เนี่ยเป็นคนเกิดปีวอก
ค่ะ
ครับ
นะปีวอกบอกก่อนเลยเป็นคนธาตุทอง
ค่ะ
นะธาตุทองเนี่ยเป็นคนซึ่งไม่เหมาะที่จะเป็นลูกจ้างใคร นะครับเพราะอยู่ใต้คำสั่งใครไม่ได้
อ๋อ
มีความคิดที่เป็นตัวของตัวเอง ชอบนำเสนออะไรด้วยมุมมองตัวเราเองอะไรเองเนี่ยเพราะงั้นถ้าเกิดบางทีไปเป็น ลูกจ้างเขาหรือลูกน้องเขาเนี่ยมักจะเสนออะไรที่บางทีไปขัดแย้งกับคนเป็นนาย ก็จะรู้สึกอึดอัด อะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยคนเกิดธาตุทองส่วนใหญ่มักจะออกมาทำอะไรของตัวเอง
อืม
เยอะเยอะมากเลย เยอะมากกว่าคนเกิดธาตุอื่นๆนะเสร็จแล้วก็คนเกิดธาตุทองเขาจะมีสีประจำตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเพราะว่าเห็นบางโทนยังขัดแย้งอยู่ คือสีประจำตัวของธาตุทองคือสีขาว สีครีมนะครับ ส่วนสีที่เสริมคือสีเหลือง
อืม
นะแต่สีที่ต้องห้ามเลยคือสีแดง
สีแดง
เนื่องจากสีแดง
อุ๊ย หนูใส่กางเกงอย่างนี้เลยอาจารย์
อันนี้ฟังเหตุผลก่อน เนื่องจากสีแดงเป็นสีของธาตุไฟ
อื
ธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุเดียวที่เผาทองให้ละลาย
ม
ก็ไม่ควรมีอะไรที่สีแดง ไม่งั้นมันจะเผาเรา
ต้องแอบไปดูใช่ไหม
นะไม่ใช่
เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นสีอะไร
ว่าแอบรอยแดงหรือเปล่าอ๋อ
เปิดไปปุ๊บห้องทาสีแดงนี่จบเลย
ใช่ ค่ะแล้วอย่างตัวบ้านนะคะที่ของตัวพี่เล็กซี่เนี่ยค่ะสี
นะ ตัวบ้านก็
อืม
ส้มอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรไหมคะ
ตอนนี้ก็คือหน้าบ้านเนี่ยหันทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศของธาตุน้ำนะทิศใต้เป็นทิศของธาตุไฟนะครับเพราะงั้นคุณต้องหลีกเลี่ยงทิศใต้นะไปซื้อบ้าน
ค่ะ
อืม
หรืออะไรนี่ทิศหน้าบ้านหันไปทิศใต้นี่ซื้อไม่ได้เลยเพราะมันจะเผาทองละลายนะแต่ว่าทิศเหนือธาตุน้ำเนี่ยเป็นมิตรกันเพราะว่าธาตุทองไปเสริมธาตุน้
อ๋อครับ
อืม
ำนะเสร็จแล้วพอทิศเหนือเป็นธาตุน้ำเนี่ยเห็นหน้าบ้านมีการตั้งเขาเรียกน้ำล้นแล้วก็มีน้ำเคลื่อนไหวเป็นบ่อปลาเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ถูกเป็นการตั้งที่ถูกต้องเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเลยฮะเป็นการทำให้การงานและการเงินมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะแต่ว่าการตั้งน้ำอย่างที่บอกไว้คุณตั้งได้ต้องดูทิศด้วยอันนี้ทิศเหนือถูกต้องเพราะว่าเป็นทิศของเขา
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดหน้าบ้านหันทางทิศใต้เนี่ยเราจะตั้งน้ำก็ตั้งไม่ได้ละเพราะว่าน้ำมันจะไปดับไฟไง
ห้าม อ
ถือว่าไปืทำเป็นเขาเรียกเป็นศัตรูกับทิศนะแต่นี้เขาเรียกว่าถูกทิศนะแล้วก็เสริมเรื่องการงานการเงินเพราะงั้นช่วงนี้งานเลยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ก็แนะนำว่าที่เป็นบ่อปุ๊บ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 เนี่ยต้องเปิดตลอด
ม อ๋อครับ
นะเวลาเราจะนอนค่อยปิดนะก็คือพูดง่ายๆก็คือในช่วงที่เป็นลักษณะเวลาทำงานเนี่ยควรจะเปิดทิ้งไว้
อืม
รวมถึงเห็นเมื่อกี้ตรงหน้าบ้านก็มีหน่อยนึงนะตรงนั้นเปิดด้วยก็ดีเพราะว่ามันเป็น
ครับ ตรงทางเข้า
ใช่มันเป็นเหมือนปากเราอ่ะเพราะงั้นมันควรจะต้องมีความเคลื่อนไหวให้กินนะแต่ถ้าเกิดจะมีข้อแนะนำก็มีอยู่อย่างเดียวคือพอประตูเปิดด้านข้างเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันเหมือนปากเราจะหลบอยู่
อ๋อ
เพราะงั้นเหมือนงานเยอะแต่เงินไม่เยอะจะให้เยอะต้องอาจจะต้อง เปลี่ยนนิดนึงนะถ้าเชื่ออาจารย์ก็คือไปทำประตูใหม่ตรงที่เดินขึ้นเฉลียงเลยมีอีกบานหนึ่งตรงนั้น
อืม
ก็คือ
อ๋อ
อืม
เหมือนยื่นปากไปข้างหน้าหน่อยเวลากินจะได้ไม่มีอะไรบังตอนนี้มันเหมือนกว่าจะได้กินเนี่ยมันต้องป้อนเข้ามาก่อนต้องมีคนป้อนเข้ามาก่อนนะถ้าเกิดว่าโชคดีดวงดีมีคนป้อนเยอะก็โอเคได้กินบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาปากเราไปอยู่ข้างหน้าเลยอะไรปะมาปุ๊บเราก็งับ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 ไว้ก่อน
อื
นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยนิดหนึ่งนะ
ม จริงๆมันมีตอนแรกอะบ้านมันไม่ได้ใหญ่แต่ใช้การต่อเติมเข้าไปอย่างเงี้ยอาจารย์
อ๋อครับนะก็
อืม
อย่างที่บอกแต่ว่าเหมือนเราแยกส่วน
ครับ
นะครับก็ทางนี้จะเป็นของพี่สาวที่จะเป็นเหมือนอะไรโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
เป็นโรงเรียนสอนพิเศษ
ก็แนะนำเรื่องปากเหมือนกันเพราะตอนนี้มันจะสับสนไม่รู้ว่าปากอยู่ตรงไหนดังนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงก็คือในเรื่องของโรงเรียนเขาเหมือนกันก็คือเหมือนต้องวิ่งไปหา
ครับ
ลูกค้าเองไปติดต่อหาพ่อแม่เองเพื่อให้เด็กมาเข้าหรืออะไรนะมันไม่ค่อยโจ่งแจ้งทางที่ดี
อื ม
ตรงประตูรั้วเลยฮะติดป้ายนะเป็นโฉลกให้ดีแล้วก็ระบุอะไรให้ชัดเจนถือว่าเอาตรงนั้นเป็นปากหลักก็ทำให้เป็นประตูที่มันดูเป็นกิจลักษณะนะหรือไม่ก็ตรงทางที่เดินขึ้นมาเนี่ยก็ทำเป็นตั้งแต่ทางเข้าเลยให้มีปากประตูแล้วก็เป็นประตูก็เดินเข้ามาจะได้รู้ชัดเจน
ครับ อื ม
อืม
นะมีป้ายแสดงอะไรชัดเจนให้รู้ว่าเป็นตำแหน่งอะไรเป็นอะไรอันนี้มันเหมือนคือทุกอย่างหลบอยู่ข้างหมดเพราะงั้นเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงในการหาคน
อ๋อ <laughs> จริง
จริงไหม
เป็นทั้งพี่ทั้งน้องเลยอาจารย์
ทั้ง ใช่ไหมต้องเหนื่อยในการหางานทั้งคู่เพราะว่าอย่างที่บอกปากมันหลบอยู่ด้านข้างหมด
อืม
ต้องจัดเรื่องตำแหน่งปากใหม่
นะ
แหมเป็นไง
ครบ
ครบถ้วน
ครบถ้วนกระบวนความมาก
นะเราสมควรอะไร
ขาดอีก ขาดอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ที่ที่รู้ว่าคนคนนี้จะเป็นคนร้อนแรงมากน้อยขนาดไหน
โอ้
อ๋อ
ที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรก
นะกลัวแบบเปิดไปปุ๊บแดงแป๊ดเดียวโอ้โห
อ่า
นี้ต้องไปดูกันต้องตามไปดูกัน
อันนี้ ใช่แต่ว่าเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เก็บหมด
ซ่อนหมดแล้วซ่อนหมดแล้ว
ซ่อนหมดแล้ว
เหลือ
อ๋อต้องใช้คำว่า
ใช่ไหมคะ
เหลือแต่เสื่อกับไอ้นี้อยู่หมอนใบหนึ่งเสื่อผืนหมอนใบปูกับพื้น
ซ่อน โอ้โห
โอเค
ฟังเหมือนชาวจีนอพยพ
ได้
อ่า
นะก็
เดี๋ยวเราก็จะไปบุก
คุณเล็กซี่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปขยี้คุณเอ๋ยมาเยอะแล้ววันนี้ปล่อยหน้าที่ <laughs> ให้พวกเราขยี้ห้องแกมั่ง
จะให้หนูขยี้หรืออาจารย์จะขยี้คะ
คือต้องบอกเลยว่าเป็นรายการแรกแล้วคิดว่าคงเป็นรายการเดียวที่เปิดบ้านที่จะยอมเปิดบ้านให้
ที่จะยอมแล้วใช่ไหม